สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมนะคะ มีแขกรับเชิญเยอะมากเลย เป็นน้องๆที่เป็นเพื่อนๆของเฌอแตมนะคะ ที่เราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอ่ะทุกคนก็เดี๋ยวแม่จะให้แนะนำตัวทีละคนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแตงโมค่ะ
ใจเย็น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนายค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อแคนต้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโรซี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออันนาค่ะ
วันนี้ทุกคนมารวมกันเพราะว่าเราจะรีวิวนี่ค่ะตึ้ง Harry Potter Jelly Bean รวมทุกรสใช่ไหมเด็กๆ ซึ่งแม่นะคะ จะไม่รีวิวแม่จะยกหน้าที่ให้กับเฌอแตมและเพื่อนๆ โอเคใช่ไหมคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเฌอแตมเดี๋ยวแม่นะจะเอาอันนี้ใส่ในกล่องนี่ คืออันนี้มันเป็นถ้วยขนมของเฌอแตมตอนเด็กๆ มันเป็นถ้วยขนมที่แบบว่า มันจะแบบว่าเนี่ยมีการหกได้ใช่ไหมก็ให้หยิบกัน แอบส่องก็จะเห็นแต่เดี๋ยวจะให้หลับตาแล้วกันนะ เดี๋ยวใส่ในนี้ก่อน เราก็จะมีน้ำให้เผื่อว่าเกิดเหตุนะ
ไม่มีที่คายเหรอคะ
มา มีที่ขายด้วย เดี๋ยวแม่หาให้นะ น้ำคิตตี้ นี่อ่ะดูใกล้ๆก่อนไหม ข้างหลังก็จะมีบอกว่ามีรสอะไรบ้างนะคะ บอกรสกันก่อนไหมว่ามีอะไรบ้าง ลูกอมแฮรี่พอตเตอร์ก็มีทั้งหมด ยี่สิบ รสนะคะ มีทั้งรสอร่อยแล้วก็รสที่ไม่อร่อยด้วย มีรสอะไรบ้างก็ดูกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะแกะใส่ถ้วยเลยนะอันน้ำเดี๋ยวยกมาก่อน ใครจะเอาน้ำบอกนะคะ
ค่ะ
ฮะยังไม่ได้กินเลย โอเค โอเค ทุกคนพกหลอด จะแกะแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเทลงถ้วยแล้ว
One, one, and go!
ของเฌอแตมค่ะ คนแรกรส
ดิน
หนูขอดูนะคะ
Dirt
ยังไม่หมดค่ะรถดินหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเทลงรส
ดิน
Dirt ค่ะดิน
Dirt
ดินลูก
รถดินค่ะ
รสดินอ่ะเฌอแตมอ้ำ
อ้าวมัมมัมแล้วอร่อยนะ
อ่ะเดี๋ยวหันหน้ามา
แต่น่าซีกวยมาก เดี๋ยวไปหนูขอนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคี้ยวกันสิ
อร่อยไหมคะ
สุดยอดเลยป่ะคะลูก <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ยังไม่ทันเคี้ยวเลยอ่ะ
แพนด้า
แพนต้าได้รสอะไรคะ
รสสบู่ค่ะ
รสสบู่โอเคอ่ะรสสบู่ถ้าอร่อยก็ทาเลยนะคะ
ได้ได้ดู
เดี๋ยวรอเฉย
ได้อร่อย
อร่อยเหรอคะโอเคอ่ะต่อไป
ค่ะค่ะ แพนด้า
อ่ะแตงโมกันได้ไหม
รสชาติเหมือน
อย่ามองนะมองหน้าแม่นี่ รสอะไร
ขี้มูกเอ้ยไหนขอดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ขี้มูก หนูว่ากินแล้ว
นี่พี่กินพี่ตากินแล้วขี้มูก
มันเป็นมันเป็นรสแบบ รสมะนาวเอ้ยไม่ใช่รสมะยมเลย
อ่ะพี่อนนาพี่อนนา พี่อนนาก่อนพี่อนนา
น้ำน้ำ
น้ำมองหน้าป้าเป้ไว้
น้ำอ่ะทุกคนหลับตาได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะ
สบู่จะอ้วกเลย หนูจะอ้วกเลย
เดี๋ยวดูพี่อนนากิน
อร่อยไหม ขายถึงรสอร่อยใช่ไหมไม่อร่อยไม่คายอ่ะ หนูไม่ได้คายเลย
รู้ไหมรู้ไหม รู้ไหม รสสบู่แล้วสบู่แล้วเหรอทำไมสบู่เยอะจังเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ เป็นไง อร่อยใช่ไหม อร่อยกินได้
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราตับสะอาดแน่
ไปพี่ดีดีฉันไปพี่ดีดีแล้วนะ ห้ามมองนะมองหน้าแม่ไว้นะ รส
เชอรี่
อุ้ย จริงเหรอไม่ชอบดีจัง ใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เออ
หนูขออีกสักรอบ
เดี๋ยวนะคะตามพี่นนนี่ โอ๊ยพี่นนนี่
แกะ
ห้ามมองนะ เดี๋ยวตาแตมแล้วเดี๋ยวตาแตมแล้ว
อะไรอ่ะ
ฮิมู
รสมะยม เชิญเลยค่ะ สงสัยไม่อร่อยแน่ค่ะ
ไปไปอ่ะทีนี้นะแม่วนอย่างนี้นะ ทีละคนทีละคนช้าๆทีละคนอ่ะคนนี้ก่อนเมื่อกี้คนนี้ก่อนแล้วไงทีนี้หน้าคล้ายๆกันเลยอ่ะ
เป็นพี่น้องกัน
ไม่รู้หน้าเหมือนเนาะ
อ้วก
ไม่ใช่อ้วกค่ะคือนี่พุตตี้ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเออใช่มันเป็นสีชมพู
อร่อยอ่ะ
อ่ะต่อไป ใจเย็นนะคะ
โชคมาดูหน่อย
รสอะไรรสอะไร
สบู่
ใจเย็นใจเย็นลูกสบู่อร่อย
ไม่อร่อยโชคดี ไหนเป่าซิมีฟองป่ะ
อ่ะ
แม่ ขอแมวตัวดีขอแมวตัวดีขอแมวตัวที่ดี
แล้วนะคะ
Grass
อันนี้ของเฌอแตม
Grass
เย้เขาบอกว่า
ใช่ไหม
ไม่อร่อยเลย
รสหญ้าใช่ไหม
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อย มันเหมือนผักขม
ต้องกินให้ลงต้องกินให้ลง โชคดีคนเดียวตาเนี่ย
ต่อไปอ่ะน้องนายน้องนายโอ๊ยอ่ะ อย่ามองนะอย่ามองนะอย่ามองนะ
ๆยาวมาเลยอะ
สบู่
สบู่เยอะ เอาไม่ได้ อ้ำเลยค่ะ สนุกไหมคะลูก ก็เดี๋ยวก็ตามเฌอแตม
หวาน
โอเคไหมสบู่ทานได้ใช่ไหมคะ
มันต้องคือ
อันนี้อ่านมานั่งเลยค่ะ
ที่หู มันไม่อร่อย
ไม่เหรอ
โอเค
อร่อยนะอร่อยอ่ะกินไป
มีคนนึงบอกว่าเดี๋ยวที่หูยังติดฟันอยู่เลย
อ่ะไป เออ มันเสียงอะไรอ่ะ สีของใครอ่ะ
ใครกดอ่ะ
มาต่อของพี่ดีดี อย่ามองนะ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 
บลูเบอร์รี่เอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้นี่ได้บลูเบอร์รี่แล้วอ่ะกำลังหยิบเลยอ่ะ
รสดิน รสดินเคยไหม
เคย
ถือให้
ไม่เป็นไร
เอาน้ำหมดเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้
โอ้โห
เป็นไงอ่ะมันเหมือนดินเลยไหมอ่ะ เหรอ
เคยกินดินเหรอ เราเคยแกะเคยกินแต่ดินทะเล
จบเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้สนุกสนานและวุ่นวายมากก็สมาชิกบางคนก็กลับบ้านไปแล้วนะคะก็สนุกดีแม่ก็ชอบแล้วแม่ก็ดีใจที่แม่ไม่ได้ชิมด้วยนะเห็นเด็กๆชิมแม่ก็สนุกเนาะวันนี้แม่เฌอแตมและน้องๆทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ช่วยแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ